โอ้ยเนินนั้นแม่งโล้นดีเว้ย นั่นน่ะ เป็นกลมๆเหมือนกับคือให้ขึ้นไปปิกนิกเลย ทำมาเลยอ่ะ
สวนย่าหลวงไง
ร้อนร้อน เย็นแล้ว
นี่อะไร
เอาป่าแล้วร้อนแล้วเอาป่า เนินนั้นน่าไปนะโอ้ยไปดิ
นะ
นั่นน่ะเนินปู่มีอยู่อันเดียวเลย
เดี๋ยวมารับ มีห้องใต้ ดูต้นไม้ดิมอสขึ้นอ่ะดูดิ
ต้นไม้ใส่เสื้อ
อยู่บนเชียงใหม่ไอ้ตรงนั้นอ่ะ
นี่ไงที่เขาเรียกต้น
ดูอ่างขาง
นี่เขาเรียกต้นไม้ใส่เสื้อ
มอส มอส ปฏิภาณ ใช่ครับ
รู้จักอ่ะเกิดไม่ทัน
ได้ดู ผสมพม่าเลยเนี่ย ไปไหนครับเอ
ดีครับ
เอไปไหนครับเอ เอไปไหนครับเอ
ไม่แจงก็ไม่ได้จมูกไง White House ครับที่นี่เราขึ้นมาถึง White House แล้วนะครับ
ไปพบประธานาธิบดี โอ้โห น้ำตก
บูรณะซ่อมแซมอยู่
มีพระเจ้าตากด้วย
กำลังบูรณะซ่อมแซม โลกะวิทู โมกขะโดะ
ลมดีมากเลยนะ นี่11 โมงนะเนี่ย11 โมงเย็นขนาดนี้เลยเนี่ย
กลางคืนหนาวเลย
โอ้โหกลางคืนไม่ต้องห่วง11 โมงยังเย็นขนาดนี้
มาสามคนสามคน
นึกว่าเรานอนบ้านสีขาว <laughs> ฟินเลยอะ
นอนฟรี
แต่มันไม่มีบริเวณรอบๆนะ
บ้านสีขาวอ๋อ
เป็นฤาษีอ่ะดูดิฤาษีจะเป็นท้าวเวสสุวรรณใช่ป่ะ แต่นี่น่าจะเป็นฤาษี นี่นี่เอง ที่พัฒนา โลตัส เจ้า มีม้าขี่ด้วย ไม่ม้าเราอาจจะขึ้นไปอีก ข้างบนนู่นอ่ะ
ผมว่าตรงนี้แหละ
แต่ว่าถ้าตรงนี้ก็ถึง แมวด้วย
แต่ตรงนี้มันไม่มีอะไร มาบังเลยอะนะ กำลังมันเป็นเขา
ต้นไม้ของบ้านนะ ด้วย
แล้วเขาก็ไม่ลง
ไอ้ที่เขาเรียกอะไรสนามบอลสนามบอลอะไรอะ
ว่าถ้ากลางนี้มันควายไล่ขวิดแน่เลย เฮ้ยหมาสวยด้วยนะ
ตอนนี้ฟ้า
ควายเยี่ยว
วัวไหม วัวไหม
มีทั้งม้าวัวควาย
ม้า
ทั้งม้าทั้งวัวทั้งควายครบอ่ะ
ขาช้างไหม
เฮ้ยเลย
โอ้ควายด้วย
เยี่ยวใส่อีกนะ
โอ้ยฟองเหมือนเบียร์เลย
อืม
เฮ้ยโอ้มันเป็นลานจริงๆว่ะ
อืม ลมเสด็จเลยอะ
เออว่ะ
ขาวๆนี่คืออะไรคิวอะ
ที่วัว
มันเป็นลานเลยอ่ะ
โหยมีที่เป็นหมด หาที่ดีๆ
คือเราต้องถอนกับระเบิดก่อน
ใช่
พี่ถึงแล้วใช่ไหม
นอน นอนเมาขี้วัวกันเลยนะ
เต็นท์กูจุดรวมแพะไปแล้ว
เหมือนมันไม่ถูกกันเลยกับวัวกับควาย
แฟนนอนได้เหรอไม่ร้อนเหรอ
ไว้ลูกควายมันจ้องดิ
ฮะ ชื่ออะไรวะ
มันมองไม่เห็น
เป็นลมไหมแฟนเป็นลม
เต็นท์ใครอ่ะแพ้
ยังไง นี่ไหม กินหรือเปล่า อ้าว ไม่กิน มันยังไงกัน ยามเย็น ที่ดอยเปเปอร์ ยามพระอาทิตย์อัสดง
ทางหมู่แคมป์
เส้นทางออฟโรด
เฮ้ย
จับดีนะตกใส่หัวผม
ไม่ต้องใส่แล้วล่ะ เดี๋ยวเข้าเมืองค่อยใส่หน้ากากนะ
ต้องหากัน ใส่หน้ากากเข้ามา
ดอยหลวงไอ้ดอยเปเปอร์ รายการหื่นทราเวลนะฮะ ตอนนี้ ใกล้จะถึงน้ำตกแล้ว
แค่ชื่อรายการก็ไม่น่าดูแล้ว
คุณรักเลส
ไฮ จะซูมไหมถึงรูขุมขนเลยเหรอครับ
อืม
มีใครเห็น ลูกน้ำตกล่วงหน้าหรือยัง อ้าวจินตนาการกันไว้ ไปถึง
มันก็มาดู
ดอย
มันจะโจด จินตนาการแบบเอราวัณไว้เลยนะ
โอ้ ว่าหลังนะ
คาดหวังสูงนะเนี่ย
ถ้าเป็นแบบไอ
ทำไมคาดอย่างมันก็มันหายไปสักห้า
เฮ้ยไม่สวยน้ำตกมีหลายชั้นแล้วก็เป็นม่านเลยแหละ
คนเดินไปแล้วก็สวยน้ำตก โอ้
สวยดีนะนี่
ก็ ว่าถ้ามีพื้นที่เรานะเราจะปลูกพื้นที่มาทั้งดอยเลย ใช่สลับกับฝิ่น
สวยอยู่นะ
เพราะเขาจะไม่รู้แยกแยะไม่ออกนี่ก็คือ
แล้วต้นมันคล้ายกันใช่
มันหรือฝิ่น ดูไกลๆมันจะคล้ายๆกัน เนี่ยถ้าปลูกทั้งดอยนะเขียวสลับแดงนะ
เออ บังหน้า
สมัยไหน
iPhone 5
5 5S
ไม่ใช้นานละ
6 6S 7 8
เวลาจะเอาเพลงลงทีจะเอาอะไรลงทีแม่งอะไรก็ไม่รู้
9 10 เกือบ10 ปีแล้วนะเอ
โอ้ น่าจะกินให้หมดจริงๆนะ
ใช่ครับกินให้หมดจริงๆ
เมื่อกี้มันเหลืออยู่ประมาณถาดเลย
ครึ่งถาดครึ่งถาดป่ะ
ขึ้นนี่
โอ้
แรงเหลือเกิน เฮ้ยหมียังอยู่เหรอ
อะไร ยันกล่อง ถ้ายันกล่องไม่ได้ก็ยันนะ
เลื่อน เลื่อนเลื่อน ดีนะแม่งเป็นคันแรก ไม่กินฝุ่น เลี้ยงนั่งไม่ได้ ว่า
กินเบียร์ไปก็แบบเคี้ยวไปนึกว่ากินวัว
เออ แกบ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 อยู่ตอนนี้ ที่สามานะครับใจสวยมากสวยที่สุดตั้งแต่ ไปเที่ยวมา
พูดทำไม พูดทำไม
กูได้ไป
ก็มันเปิดเบียร์นะ ฮะ
ไปเลยจะจองไว้
เนี่ยดูกันอยู่
อ๋อ
เป็นเลนเหรอ เป็นเลนเหรอ
ไปเลย
เริ่ม ถ้าหน้าฝนมาก็งานเข้าอยู่ เฮ้ยโห ต้องให้รถชิดไว้ทางนู้นนะเนี่ยเดี๋ยวท่อแตก
ไม่อะวิ่งวับวับวับอะไรเงี้ย
ใช่แล้วเจ้าหน้าที่เขาเห็นเต็นท์โยกเยอะเกินไป
มีใหญ่ ข้างในที่ทำการ
แล้วเคยไปแล้วดีไหม
ไม่ใช่ตรงที่ขึ้นมาแล้วเจอเลยทางขวามือไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ข้างใน
ข้างหลังเจ้าหน้าที่
ตรง
ที่มีศาลอ่ะ
ที่เขาขายของอ่ะ
อ่าอ่า
เขาให้ไปนอนเรียงกันเลย ต่อเป
พระองค์ใหญ่ๆเห็นไหม เราก็เข้าไปว่าทำไมเข้าไปแล้วพระองค์ใหญ่ขนาดนี้ทำไมไม่ออกไปให้คนกราบไหว้ข้างนอก แล้วไม่มาอยู่เนี่ยตรงที่พักอ่ะแล้วนอนก็เลยนอนหน้าพระแล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งพี่อีกคนหนึ่งสามคนอ่ะอยู่ในห้องก็เต็มแล้ว แล้วตอนกลางคืนอ่ะ มันก็มีเสียงคนเสียงพายุ
มันระหว่างผาเหยียบเมฆกับจำศีล
ได้ค่ะอย่าเมฆ
มันอยู่ตรงกลาง
อ้าว
มันจะมีศาลาหนึ่งที่เขาจะขายของด้วย
แล้ว ของผมเจอตรงต้นไม้ก็คือแบบในป่าที่เดินออกไปอ่ะ มันไม่มีคนยืนแน่แต่มีเห็นมีคนยืนอ่ะ แล้วก็ทุกคนก็มองหน้ากันแล้วก็เดินแบบตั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 บ คือตรงกลางเต็นท์แล้วก็มีตรงพระอาทิตย์ตกฝั่งหน้าผา
ฝั่งหน้าผาทางที่ตกตรงที่ว่าตรงข้ามกับศูนย์บริการของท่าน
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ใช่พอเดินไปปุ๊บมันก็ประมาณสัก2 ทุ่มมันก็ไปดูดาวถ่ายรูปกัน คือแบตกล้องหมดก็เลยเดินกลับมาคนอื่นก็ถ่ายรูปเล่นกันอยู่ แล้วก็เดินกลับมาระหว่างทางจะเป็นทุ่งหญ้าสองฝั่งคือเราเห็นแล้วแหละคนผู้หญิงอะผมยาวๆฝั่งป่าป่ายืนอยู่ซ้ายมือซึ่ง
เราจะดาว
นี่ไงน้ำตก
เนี่ยแหละ ถึงแล้วน้ำตก
ถึงแล้วน้ำตก
นี่ไง น้ำมันตกลงมา
มีใครรอไหม หมันพูดแถวนี้มีใครรอไหม มีใครรอไหม
เดี๋ยวว่าแบบไอ้ที่ออกคลิปอะ
ว้า
ฟ้องพ่อแล้ว
น้องก็วิ่งไปเสร็จหลังบ้านแล้วก็กรี๊ด
สะพานแล้วไปได้ไหม
สะพานมีไม่ข้าม แต่จริงเวลา
กระโดดข้างบนอ่ะไอ้ตรงบนแพอ่ะกระโดดลงมา
เจอหลานั้นนานมากเลยกว่าจะขึ้นมาเวลา
อุ้ย คือขึ้นไปแล้วไง ความอายมันมากกว่าความกลัวไง
ฝั่งนั้นแม่งที่เมาอ่ะ
คุณฝั่งนี้ยังเมาที่
กินน้ำตกนู้น
ฮะ
ไปนั่งกินที่น้ำตกเย็นๆเราไปแช่
อ๋อ
แล้วก็เอาเตาวางมาม่าต้มมาม่ากินหมูปิ้น
มาก ที่มันไม่ได้ใช่ไหม
จะได้ก็ยิ่งดี กินให้มันธรรมดาบ้างเถอะกลุ่มเราอ่ะ
โอ้โห แต่กลุ่มเรานี่สิ่งหนึ่งที่ขัดไม่ได้นะ
โอ้
ไป
เวรต้องรอ
ทีไรเจอทุกที่คือน้ำพริกกะปิ
ต้อง
ตรงนี้คือดีมากค่ะคุณพี่จอดก่อนจอดเลยค่ะจอดค่ะจอดก่อน
แล้วลากสายไฟฟ้าขึ้นมาขึ้นไปจากฟ้า นี่แหละน้ำตก เป็นอะไรกัน